มาแล้วเจ้
เฮียอะไรล่ะ
มึงเจ้
แม่งโทรไปก็ไม่รับแม่งมาถึงแล้วครับ มาชิมร้านกาแฟทั้งหมด 30 ร้านนะครับ ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
อ่ามาดูกันซึ่งร้านแรกเนี่ยก็ไม่ได้ห่างไกลจากโรงแรมที่เราพัก โรงแรมที่เราพักคือ
Haven't met
ใช่ก็เดินประมาณหนึ่งสองสามเก้า
ชื่ออะไรนะ
Beyond
อ่ะอีกทีนี้
Beyond from Heaven อ่าขนมจากสวรรค์นั่นเองนะครับผมไม่ใช่
เออ ไม่ใช่ เป็นขนมปังฝรั่งเศ
อ่า
ส
เดี๋ยวเราไปชิมข้างในดูว่าเป็นไงบ้าง
อ่าได้เดี๋ยวไปดูกันกินอะไรดี
ไป ของมาแล้วของมาแล้ว อันนี้เป็น signature เขาด้วย
อ่า เดี๋ยวเราลองชิมกันว่าอะไร
จอร์จ
เออโอ้
นี่เป็นของเชฟไก่นะ เชฟกระทะเหล็กดีแฮนไม่เหม็นหืนเลย
โอ้
อร่อยกรอบเนี่ย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม อร่อย มัน มันแบบ
อร่อยว่ะ
มันน่าจะมี cinnamon cinnamon อ่ะ
อร่อยนะ อร่อยนะ
เหมาะกับมากินแบบสักสองสามคนอ่ะ กินคนเดียวไม่หมด
ไม่หมด
จริงๆนอกจากนี้อากาศร้อนนะ แต่แบบตรงแบบตรงช่วงนี้มันดูมันเย็นๆเนาะมันจะเป็นเพราะว่าแบบตึก
อืมอืม
Heaven Made บังแดดลงมาให้
บางแดด
ต้องขอบคุณ Heaven Made อีกทีหนึ่งนะครับผม
ขายของอะไรไม่ออกอ่ะ
All day all night
ก็
all day all night
ไป
แม่อยากกินหมูปิ้งตอนเช้า
อืม
หมูชาช
เป็นหมูชาชูมาปิ้ง
ูเออ ไม่มันเลย
หมูปิ้งชาซิว
ชาชูโอ้
โดด
เยิ้มเยิ้มไหลไหลไหล
ยโอ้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 ย
มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาข้าวเหนียวคือ
อืมอร่อย
อ่า
เห็นหมูปิ้งแล้วคิดถึงสมัยมัธยมอ่ะ
มีไว้นั้นด้วยเหรอมึงอ่ะ
อืม
มันเหมือนจะแบบเหมือนจะแห้งนะ มันกินแล้วแบบไม่แห้งนะอร่อย
อืม ไม่แห้งนะ
เนี่ยเราก็เลยมาต่อที่กาแฟโรงเรียน Coffee War Best Roaster นะครับผมเอาจริงๆร้านเนี้ยเขาจะมีแบบมีเรื่องหลายแบบ ก็คือตอนแบบหลักอาจจะเป็นแบบคั่วกลางอันนี้ก็จะเป็นคั่วเข้มคั่วเข้มก็ทำพวกแบบเหมือนแบบไอ้พวกใส่นมน่าจะอร่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอะเราชอบคั่วกลาง
โอนเงินได้ไหม
อืมมันดีคือถูก 40 บาทถ้าเรากินรสชาติแบบเนี้ยแบบรอบๆสาทรอะน่าจะแบบแก้วละประมาณร้อยร้อยร้อยบาท
จำนวนเงิน เจ็ดสิบบาทเหรอสี่สิบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มาถึงแล้วครับ
อูเลกา
มันคือ mango jelly lemonade
ใส่กันเจี๊ยบ
แต่ว่าดอกเนี่ยคือดอกกระเจี๊ยบนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับชื่อ
อ่า ส่วนอันนี้ก็คือไข่เค็มลาเต้ค่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องตากล้องชิม
แต่ใครจะเป็นคนชิม นี่เหมือนกูเตทามะเลยอะกล้องทีเพื่อทำอะไรครับรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ตากล้องคือหล่อเลย ตลาดเป็น
ต้องจิ้มไข่ไข่
เอาละ
มึงน้องแค่ยี่สาม
ไข่เค็มแล้วมันนัว
เออ
อ่า
รสชาติแบบสดชื่นมาก
อันไหนรสถูกที่สุดเราจะซื้ออันนั้น
อ่าใช่
เออ
มาคาอิโบ
อ่าอ่า
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เนาะลด40%กินกับกราโน
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ล่าก่อน
อะไรอ่ะ
นี่ผลไม้ มีกล้วย กล้วยบลูเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่และผลอาไซก็จะสดชื่นนะกินตอนเช้าถ้าคนชอบนะคือว่ามันกินง่าย มันมันมันโอเคอะ
ชอบข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เลยอาจจะไม่ถูกปากเท่าเหนียวหมูปิ้ง
คือหลักๆส่วนผสมเขามีกล้วยกินไม่ได้เลย
อืม อ๋อมันก็เลยไม่ชอบเลยใช่ไหม
บาย
ไม่เป็นไร
มิกะ
มันออกเสียงว่าเมกา
มิกะ
อันนี้บาย after you นี่ค่ะไม่สั่งแบบ
เสร็จแล้วมาแล้ว
ชื่อนัวค่ะ
อ๋อชื่อชื่อ
ที่เราสั่งชื่อนัว โกโก้เข้มข้นมาก ๆ
โอ้ยเป็นการกินอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ใช่เลยอ่ะ ดีมากแบบไม่หวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ได้รสชาติแบบโกโก้เข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยชอบเลย เพราะว่ามันไม่หวาน เป็นคนไม่ชอบหวาน
ไม่ชอบหวานนะแต่กินวิปครีมตั้งแต่เช้าแหละดีเนี่ยเดโรกาแล้วกินซุปเป็นอาหารเช้า
อื
เนี่ยแล้วมันดีไปกินบนรถเนี่ยนะ
ม
สภาพนี้เนี่ยนะ
เออมันไม่ได้หรอก
ก็จะมีแบบพวกแบบเนี่ย
แต่ว่ามันเรียกใหม่เป็น
แบบ พาสต้า
อ่า
minestrone ไหนมาลองกินซิ minestrone เปรี้ยวๆนิดหน่อยอะอร่อยดีนะ
ร้านที่เท่าไหร่ไม่รู้สตาร์บัค
แต่วันเนี้ original มันหมด ก็เลยใส่เป็น sparkling pomegranate เนาะแล้วก็
อืม
add เพิ่มอีกสองช็อตมันก็จะมี feel แบบซูซ่าหน่อยเช้า
สู้ๆซาซาปาตุกาปาตุกีที่อาหารเม็กซิกันเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารเช้าครับ
ซาปากา
ก็จะเป็นทาโก้ค่ะ
ดิดิตี้บอก
ใช่
เมนูหนึ่งที่กูกินแบบตลอดเลย
อะไร
กะเพราหมูกรอบนี่
อันนี้ของพีท
ของพีทก่อน
อ่ะ
ไม่อันนี้คืออร่อยมาก
ก็ดีนะ
ดี
อร่อย
เพื่อกมึงจับขนาดนี้เอาจริงนะพวกกูกับเจ๊กูอะ
มัน มันกินไม่ได้แล้ว
ก็นี่ไงมึงเอามึงเอากินกรอบไป
กินไม่ได้อีกแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โห เกลียดมันเหมือนกันนะ เอาพูดตามตรง
เออ
ดีใช่ไหม
เค้กไฟทองนะ
อืม
อันนี้
หวานอะ
อันนี้ต้องผมแล้วเหรอเจ๊มานี่เลยมามามาอืม
อุ๊ย เออเออ
ทำไมกูดูเป็นส่วนเกินวะ
อร่อยนะ
อืมกูมึงกินข้าวคนเดียวเลยอ่ะ
ไม่ได้อีกแล้ว
เอามึงเอากินกรอบไป อื้อหือเสียงมึง
คือขี้เกียจเดินแล้วก็เลยคิดว่า
เสียง เสียง
ขับรถกันไปดีกว่า
น้ำมะพร้าวอัญชันของฉัน
ดูดีมากดีนะ
ของฉัน
ของฉัน ดีมากนะคะทุกคนอันเนี้ย
มันมันดังเรื่อง
มะพร้าว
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 อื ม
จริงเหรอเบอร์นั้นน่ะใจ
เร็ว
เพราะว่าเราอ่ะกินแบบเหมือนนมนมมาแบบหลายแก้วแล้วอะ
เออ กินแบบ
พอเจออย่างนี้แล้วมันแบบมัน fresh ล็อกเก็ตค่ะ
อยู่ล็อกเก็ตสาทรซอยสิบนะครับผม
ไป
ดีอะครับ ข้างบนมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นซอสซอสซอสสักอย่าง
ๆมันเออมันแบบ อร่อยนะ
นี่ให้กินกับเบคอนนะ
แนวกึ่งๆ เหมือนจะเบาๆหน่อยเนาะ ขนมปังก็นุ่ม
อืม เจ๊ชอบไหม
อืม
ร้านชื่ออะไรนะฮะ G G O
จีชิโอ
G G O
จีจีโอแทชเลียน
อ่านอันนี้ตอนนี้มัน
ร้านค่อนข้างหรูนิดนึง
เป็นอะไรนะ เป็นพาสต้าซอสเนื้อเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ chicken liver
ก็เป็นน้ำของไก่ Chicken River
เราจะไม่แก้นะ เพราะว่าจะให้เพื่อนดูโง่
มันไม่เหมือนคาวเว้ย มันเป็นเหมือน
ไม่มันต้องเป็นคนกินตับนะ
เฮ้ยหอมนะแต่แค่แบบได้กินตับก็แบบไม่ไหวแล้วอะ
เส้นดีมาก
ไม่ใช่เป็นเส้นสดนะเนี่ย
น้องเพลง
อืมมัน
ไม่เป็นเส้นสด
มันแบบทั้งเหนียวทั้งนุ่มแบบ
อืมเหมือนเพลงกินแบบเชี่ยวชาญการกินมากเลยอ่ะ
เออ อร่อยเนาะอยู่ไหนครับปัง
มาถึงแล้วครับโรส เรามาที่โรสแล้วโรสโรสสารแดงซอยหนึ่ง
ก็จะแบบมี brunch ด้วยถ้าใครแบบตื่นสายหน่อยฟ้า
นี่คือ brunch ทั้งหมดแล้วโอ้ยดูดีจังเลยอ่ะ
คอมมอนสาแดงนะ นี่พาสมิฮัชนะครับ อืมทารัสซี่อุ้ย
ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เธอลองเออ
ไอ้กินตัวนี้กินตัวนี้
เธอลองกินพร้อมกัน เออ เป็น perfect bite
อุ้ย อืมดีมากเลยเนื้อดีรสชาติดี
อาหารเช้าของทุกคนที่คิดว่ามันน่าจะต้องอิ่มๆอาหารเช้ากูเป็นไอศกรีมได้ บางคนตื่นมากูเจอกูอยากกินเลยถูกไหมดังนั้นน่ะ
ใช่
สั่งเลยครับ เอากะทิล้วน ไม่เอาเครื่องด้วย รสชาติทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง ใช่ไหม
ไอช็อกโกแลตปะวะ
ไม่เอากูไม่เอาช็อกโกแลตกลัวนม
โอ้ยของเขาเย็นจริงอย่างเงี้ยเหรอ เอ้าโอ้โห
โอ้มันใช่หนึ่ง
เออ ต่อมาโชว์กล้องหน่อยสิ
เอาเร็ว เนื้ออิ่มนะอืมอาทาโร่อะโคปอน
อีรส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 
เราจะไม่จิ้นกันใช่ไหมมึง
ไม่
คนอื่นอ่ะก็คงคิดว่ากูเป็นเมียมึงไปหมดแล้วเนี่ย นี่อยู่ปีเตอร์แมนนะครับ เลยจากโรสสารแดงมานิดเดียว นี่ all day brunch วันนี้กันกาแฟไปทั้งหมด หน้าแปดแก้วได้ละ อ่านี้เป็นพาสต้าเพสโต้นะครับผมกับ top ด้วย grill อ่า beef grill นะครับผมไหนลองดูนะ
อันนี้คืออะไรอะครับ ชีสเหรอ
ชีส อ่ะ เธอคน
โอ้ยมึงขอเนื้อหนึ่งชิ้นก่อน
ไม่ไม่อร่อยเหรอเผือกมันนานไปแล้วนะ เอาจริงมึง
อร่อยดอก เอาเอามาเป็นอ้ำอืม
เพราะว่ามันไปนิดนึง แต่แต่อร่อยดีนะ อืม
อ่ะลองดูเนื้อ
เอานี้เลยละ
เห็นไหมล่ะ ยิ้มเหมือนกูเลยมาบอกแล้วมันดี
นี่ดีมากเฮ้ยมึงแล้วจานนี้ไม่แพงมากด้วยนะ
ไป เหรอ
เออ
ถูกกว่าที่แล้วอีกเหรอ
อืม
อ่ะ ถ้าถูกกว่าที่แล้วนะ มากินอันนี้ อันนี้ดีอ่ะ
อันนี้ดูคุ้มกว่า
เอออันนี้ดูคุ้มกว่าจริง
อืมอืม ปัง
ช้อนส้อมช้อนช้อนส้อม
เพื่อ
ฮะเบอร์รี่
สมูทตี้
สมูทตี้
อันนี้เขามีให้อาหารน้องมาด้วย
เยอะจะ เค้กของเพื่อนที่บอกว่า รู้สึกว่าถ้าเกิดกิน ถ้าเกิดช่วงนี้เราไม่ได้กินผัก เราก็สามารถกินเค้กชนิดนี้ได้ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสุขภาพดี
เพราะอะไรมันคือเค้กอะไร
มันคือเค้กแครอท
บีบเลมอนนะ
คือปกติ
อ่า
กินผัก
เออ กินผักบ้างนะ
มันผักเขาอร่อยว่ะ
ผักเขาอร่อยเหรอ ไก่ไก่
ไก่มันแบบไก่มันนุ่มอ่ะ เออ อืม
มานะครับ perfecto
เออ อันนี้อร่อย
ตอนนี้อยู่ที่เคนครัวซองครัวซองที่เขาบอกว่าอร่อยมาก นี่นี่เขาเขาเขาจะแบบอบให้มันดูเกรียมหน่อยนึง
เราไม่ค่อยอินอ่ะ กินไปเลย
อืมอร่อยมากแต่อันนี้แบบเนื้อข้างในยังนุ่มอยู่ แต่ข้างนอกกรอบมากนะอันนี้มันจะแบบ burn หน่อยนิดนึงดูจากอันนี้ ของแต่ละร้านแบบจะอบไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวสิ่งที่สั่งมานี่เรามีสั่งมาสองอย่างเพราะว่าเดินเข้ามาแล้วเราเห็นสโคนแบบโดดเด่นมาก นี่เขาแบบเขาไปนี่นี่ปกติแล้วเขาอะจะให้เหมือนเป็นเป็นแบบครีมไอ้ buttercream นะครับผมมาให้แต่อันเนี้ยที่ร้านเนี้ยเขาจะเป็นตัวอ่าอัลมอนด์เอาอ่า
อืม
almond butter ให้อันนี้เป็นเป็นราสเบอร์รี่นะ
เฮ้ยเหมือนเขาแบบทำเองเนาะดูดี
อ่ะ คือแต่แต่ละคนก็แบบมีวิธีกินที่มันแตกต่างกันไปเดี๋ยวมันจะแบบนี้
หยุดก่อนนะปึ๊บ
อืม อืมคุณดีมาก เวลาเวลากูแบบไปโรงแรมอะไรเงี้ยกูจะชอบแบบเหมือนแบบกินไม่บางทีไม่ปาดแยมนะแบบกินพอเข้าไปแล้วก็แบบซดกาแฟร้อนตามอ่ะ
อืมอืมอืม อืมแต่ชอบ
แบบดีมาก
เราชอบกินกับแยมมากกว่า
เนาะ
อืมอร่อย
ไป
อุ๊ย
ฮะ
มีสรุปไหมคะว่าแบบร้านในดวงใจที่กินมาอะไรเด็ดๆ ขอบอกก่อนเลยหมูปิ้ง
หมูปิ้ง คือส่วนตัวบีบียังให้ร้านทูคอฟฟี่นะครับ
เออ
มันมันเป็นร้านที่ราคาถูกอ่ะกาแฟสี่สิบบาท
อ่าอ่า
ผมเหรอ อ่าเดี๋ยวล็อกเก็ตขนมปังมันนุ่ม
อ๋อเป็นอาหารเชา
ใช่ขน้มปังมันนุ่มมาก
กูกำลังคิดอยู่
อ่า
คือรู้สึกว่าไม่เคยกินขนมปังที่มันอบแล้วมันนุ่มขนาดนั้น
อ่า
ก็เลยรู้สึกประทับใจ
ไม่เราว่าแบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรจริตของแต่ละคนเนาะอาหาร
ใช่
ใช่
เช้าแต่ละคนเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
อันเนี้ย
ใช่ใช่แล้วก็ใกล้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 ๆโรงแรมที่เราพักด้วยก็คือเราพักที่เฮเวนเมดเพราะฉะนั้นร้านอาหารที่เราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยครับมันอยู่ใกล้ๆโรงแรมซึ่ง
ขอบคุณ
โรงแรม
สามารถเดินถึงทุกที่
รีวิวอาหารเยอะๆเงี้ยต่อวันหนึ่งอะผู้ผู้ชมได้ประโยชน์นะ แต่เราก็แบบ
เหนื่อยแล้วก็
เหนื่อย แล้วกูก็ไม่รู้จะ burn ยังไงนะก็
เจอกัน
แก
ไปเล่า
ไป
เล่า
ได้
ได้
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ Subscribe ให้เราด้วยกดไลค์
ได้
ใช่
กดแชร์ที่ Facebook ให้เราด้วยนะคะแก่ไปเล่าได้
ใช่ หากมี อ่า หากมีแนะนำร้านไหนกิจกรรมอะไร แท็กมาบอกมา เดี๋ยวไปทำให้
ไป เราไปกันเถอะ
อ่ะโอเคไปหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ หนึ่งสองสาม